ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปลายพระยา ซึ่งศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปลายพระยา ได้จัดกิจกรรมประจำเดือนกรกฎาคม โดยมีรายละเอียดดังนี้ ในวันที่ 1-2 กรกฎาคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปลายพระยา ได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมของดีปลายพระยา และในวันที่ 1-4 กรกฎาคม ได้เข้าร่วมกิจกรรมชุมนุมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ในวันที่ 5 ได้จัดโครงการศึกษาพัฒนาทักษะชีวิต ก้าวย่างอย่างเข้าใจเพศศึกษาเพื่อเยาวชน ณ ศูนย์ดิจิทัลชุมชน เทศบาลตำบลปลายพระยา ในวันที่ 6 ได้จัดโครงการเรียนรู้ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ณ บ้านดิน ในวันที่ 7 ได้จัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้การทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ด้านทักษะอาชีพ ได้มีการจัดทำโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนของกรมส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปลายพระยา โดยในวันที่ 11-16 กรกฎาคม กศน.ตำบลเขาเขน ได้ทำโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ในหลักสูตรการทำเคยเจียนและน้ำพริก ในวันที่ 11-16 กรกฎาคม กศน.ตำบลคีรีวงศ์ได้เปิดกลุ่มสอนการตัดเย็บเสื้อผ้าเบื้องต้นให้กับกลุ่มคนที่สนใจ และในวันที่ 4 ถึง 9 กรกฎาคม กศน.ตำบลเขาต่อ ได้จัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องในรูปแบบกลุ่มคนที่สนใจจำนวน 30 ชั่วโมง ในหลักสูตรการทำผ้ามัดย้อมด้วยสีธรรมชาติ โดยวันที่ 22 ถึง 27 กรกฎาคม กศน.ตำบลปลายพระยา ได้จัดทำหลักสูตรการทำขนมไทยใส่ไอเดียจำนวน 30 ชั่วโมง โดยกรมส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปลายพระยา ได้จัดโครงการวิชาชีพ เสริมสวยสร้างรายได้ให้กับกลุ่มคนที่สนใจ และได้จัดการต้อนรับคณะศึกษาดูงาน กศน. ต้นแบบ 5D Premium Plus จากกรมส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอรือเสาะและอำเภอบาเจาะ จากจังหวัดนราธิวาสในวันที่ 19 กรกฎาคม และในวันที่ 20 กรกฎาคม ได้ร่วมจัดกิจกรรมคลินิกเกษตรและกระบี่เคลื่อนที่ ณ โรงเรียนบ้านทะเลหอย และได้เข้าร่วมกิจกรรมปลูกป่าเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว ณ ตำบลคีรีวงศ์ รวมถึงได้จัดกิจกรรมส่งเสริมรักการอ่าน ณ โรงเรียนวัดบ้านนา